แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม นี่ไม่ใช่คำขวัญหรูๆ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงธรรมได้ ถ้าทำกันจริงๆจังๆ เพราะความสำเร็จอยู่ที่ใจ เพียงคุณให้เวลากับตนเอง และชวนคนที่คุณรัก มาร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมทุกสุดสัปดาห์รุ่นพิเศษ ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2557 นี้ ณ World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082 377 1679 และ 082 790 7064 อย่าพลาดมาร่วมให้เวลากับตนเอง เป็นปฏิบัติบูชา และน้อมถวายบุญนี้ เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี เนื่องในวันคุ้มครองโลกด้วยกันนะคะ